สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่เจ็ดมีนาคมปีหกหกนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้า ตัวเด่นก็คือศูนย์กับแปด สองกับหก เมื่อวานของเราก็เข้าทั้งสองบนล่างเลยเด้อ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดเก้านะ สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองหก สองแปด สองเก้านะคะ จับคู่ก็ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหกเนาะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด หรือจะสองหกสี่ สี่หกแปด สี่แปดศูนย์ สี่แปดสองอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราจับให้นะคะ เราจับให้ก็เก้าสองหก สี่แปดศูนย์ สองหกศูนย์ ศูนย์แปดสองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อไปบ่ายแปดกับหนึ่ง สามกับหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกหก หกแปด เจ็ดแปดสาม สี่หนึ่งสาม แปดหกสาม หนึ่งแปดหก คือเพื่อนๆจะจับคู่ก็แปดหก สามหนึ่ง หนึ่งหก แปดสามเนาะ ง่ายๆสั้นๆ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ ใครลุ้น วี ไอ พี ก็โชคดีเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ เฮงๆปังๆนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ